เรารู้แล้วตาหวานแกล้งแน่เลย
พี่น้องเฮามายาม ต้นแอปเปิลเฮาเด้อนี่ต้นแอปเปิลเฮานี
โคตรอ่ร่อยเลยแหละต้นเนี้ย
อร่อยมาก
เพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นว่า
หนูเด็ดไปหลายลูกแล้วไปกินกับพริกเกลือ
โอ้ยอย่าเด็ดไป
เฮ้ย ลูกนี้อย่างแดงเลย
เอาไว้กินสุกมั่งอย่าเด็ดไปหลาย เอาไว้กินสุกยาย่ามันจะแดงก็เอาไว้กินสุก
มันแดงมากแล้ว
โอ้ยดกค่ะพี่น้องค่ะดก
แดงลูกเดียวด้วยนะ
ดกมากปีนี้ดกปีเออเมื่อเมื่อไอ้นั่นใส่ปุ๋ยตรงโคนเราปุ๋ยมาจากบ้านตองเก้า
เหรอ
เออ แล้วก็เอาชูรสมาใส่
นานสูตรผงชูรส
เอ้ยกิ่งนี้มันหักอ่ะพี่ ใครหักอ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นปะ มันหัก
ปล่อยมัน
มันจะใหญ่เหรอ เนี่ยไอ้ลูกที่อยู่เนี้ยมันจะใหญ่เหรอกิ่งมันหักอ่ะ
มันก็มันยังไม่มันไม่ขาดมันก็ได้อยู่แล้ว
แต่กิ่งมัน
มันก็พอโตอยู่
ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งผงชูรสค่ะโอ้ย
เออปุ๋ยเราเอามาใส่โอ้โหตั้งสองสามกรัมเนี่ย ตองเก้าบอกเฮ้ยปุ๋ยแพงอย่าคนไปเยอะ
โอ้โห ยาย่ามันเก็บไปกินกับพี่เกลือเกือบหมดแล้ว
หนูเก็บหนูเก็บไปสิบกว่าลูก
รออีกหน่อย
ร้อยเป็นสุกยาย่า
จะ รออีกหน่อยจะอร่อยมาก
รออีกเดือนหนึ่งนะเธอนะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเดือนเหรอ
อืมอืม
แต่มันเริ่มแดงแล้วนะ
นี่แป๊บเดียวแดงจะทั่วต้นแล้ว
เนี่ย
น่ะ
ไอ้หน้าแดงลูกเดียวเนี่ยนะ
น่ะน่ะน่ะเริ่มแดงแล้วนั่น
หนูจะเอาลูกแดงน่ะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ก็ได้กินแล้วเหรอ
อืมอืม
โอ
หนูจะเอาลูกแดงลูกนั้นน่ะแดงแล้ว
้ย
ถูกแล้ว
ดกมากปีนี้ดก
บำรุงโคนต้นมัน
โอ้
เอาจอบขุดแล้วก็ใส่ปุ๋ยโคนต้น
มันอร่อยนะมันกรอบนะ
อืมอืม
กรอบแล้วก็
อร่อย
หวานอมเปรี้ยวอ่ะยาย่าอร่อยอร่อย
หนูกินไปเยอะละ <laughs> ลูกใหญ่ลูกใหญ่ไม่เหลือละหนูเก็บไปหมดละ
มันต่ำด้วย
<laughs> หนูมาส่องบ่อย
ดกอ่ะ
ปีนี้ดกมาก
เออดก
ดกมาก กิ่งลู่เลย
กิ่งตอนตอนแรกกิ่งมันไม่เอ็นลงนะ
อืม
พอพอลูกมันโตกิ่งมันเอ็นลงมาเลย
มันหนักอ่ะ
ที่หนูเก็บไปมันก็หวานอมเปรี้ยวแล้วนะ
นี่ไง
อืม
นี่ไงเริ่มแดงแล้วเนี่ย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 
แล้วลูกเล็กๆมีอีกไม่ใช่น้อยเธอเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
ใช่ โอ้ย
เนี่ย
เอาเธอก็เด็ดกินแล้ว
เออกินทุกวัน
มันไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่
เออเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน
อมหวานแล้ว
งั้นขอสักลูกชิม
อมหวานแล้วจริงๆหนู
อย่าให้เพื่อนหลอกได้เฮาต้องซิมพี่น้องอ๋อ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 ซิม
ชิมได้ เดี๋ยวหนูไปสาธิต เห็นไหม
อืมอมเปรี้ยวอมหวาน
ใช่ มันอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยแล้ว หนูหนูเล็งลูกแดง หนูเอาไม่ถึง
ได้ ดึงมาหน่อย
ทำไมจะไม่ถึง ถึง
ถึง ดึงมาหน่อย
จริงเหรอ
จริง
อืม
ลูกอันนี้จะหล่นไหม
เอายายาจะเด็ดลูกแดงแล้วครับ มีลูกแดงอยู่ลูกหนึ่งครับ เอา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 ถึง
อ่าหลุดง่ายด้วย
เออ
ก็มันแก่
แมงกินน่ะ
แมงกินก็กินกินกับแมง
กินได้อีกแถบหนึ่ง อีกแถบหนึ่งได้
กินด้วยกันกับแมงนั่นแหละ ไปไปกลับบ้านกันเถอะ
แล้วถุงอะไรอะยาย่าในนั้นอะ
ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ถุงผ้า
ลูกนี้หวาน
เอายาย่า
ฮะ
bye bye เร็ว ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ อร่อย
bye bye ค่ะ อร่อยค่ะ ยังคามือคาปากอยู่ค่ะ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ แอปเปิลต้นนี้
อร่อยเอ้ยแต่มันแมงลงเยอะหลายหลายลูกอยู่
bye bye แล้ว bye bye ไปแล้ว